อันนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
ได้แค่10ขวด
ค่ะ
พอไหมจะซื้อเพิ่มไหมอยู่ที่บ้านมีอยู่แล้วกี่ขวด
โอ้ ซื้อเพิ่มค่ะซื้อเพิ่ม
เอาอีกเท่าไหร่จ๊ะ
เออเงินแค่นี้แหละค่ะเงินแค่นี้แหละค่ะ
เอาตามเงินเอาตามเงินเหรอคะ
เอาตามเงินเนี่ยค่ะมีเงินแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวป้ามาใหม่
เพิ่มให้ สี่กระปุกแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ ทวนใหม่นะคะผสมเท่าไหร่นะคะ
ผสมขวดที่1 10 เม็ดขวดที่ 2 5 เม็ดนะคะแล้วก็เขย่าผสมใส่ขวดค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะถูกค่ะใส่ถุงให้ป้าหน่อยค่ะ
ค่ะ
เจ๊ชื่ออะไรนะคะ
เจ๊ใหญ่นี่แหละค่ะเจ๊ใหญ่นะเอาเบอร์เจ๊ไป
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ เบอร์ค่ะ พี่จะดู 081391013ค่ะโอเคค่ะ
ใช่ใช่เบอร์เจ๊นี่เลยนะคะทั้งหมด
ค่ะ
4,000 บาทค่ะ
อันนี้ค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะใส่ถุงยังคะ
หมดแล้วก็มาซื้อที่เจ๊ได้นะเจ๊มีส่งของตลอดเลยนะคะโทรได้ทุกเวลา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ใส่ถุง
มาแอบถ่ายตอนไหนนี่ <laughs> มาซื้อยุผู้เดียวเนี่ย
สวัสดีค่ะเจ๊เรามา
จุดสแกนลองไหม
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วคุณหมอยังไม่ทันครบอาทิตย์เลย
มาอีกแล้วครับ โอ้
ครบแล้วไง
แหมเจ๊ยังจัดร้านไม่เสร็จเลย
ครบแล้วเจ๊จะไม่ผิดไม่ผิดหรอกครบอาทิตย์พอดี
ช่วยจะ
เหรอคะ
แล้วไปยื่นหรือยังครับจังหวัดไม่เห็นมีเรื่องเลย
ยังพอดีน้องเภสัชเขาบอกว่ายังขาดเอกสารบางอย่างค่ะ
ยังไม่ไปยื่นเลยครับ
ขาดอะไรอยู่ครับ
ทีนี้
เดี๋ยววันนี้จะตรวจเลยเหรอคะ
แล้วเจ๊
เพราะว่ามัน
แต่เจ๊มีเภสัชนะ
ครับ เอกสารก็ผิดครับต้องไปขออนุญาตที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก่อน
เหรอคะแหมเจ๊ร้านก็กำลังทำอยู่เลย
ตอนนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดก็จะมาตรวจ
แต่เจ๊ขายไปแล้วไงคะเจ๊
เหรอคะ
ใช่ค่ะต้องได้รับอนุญาตก่อน
ที่มาเนี่ยมาช่วยตรวจประเมิน
แล้วเจ๊จะมีความผิดอะไรคะ
ค่ะ
เจ๊จะมีความผิดอะไรคะ
ก็ถ้า
แล้วคุณหมอจะไปทำอะไรต่อยังไงเนี่ย
สีฟ้านี่
ก็เดี๋ยว ตอนนี้คือทำให้การก่อนกับเจ๊อะไรแล้วก็เดี๋ยวตรวจ
อย่างนี้ไม่ต้องบันทึกหรอกเจ๊ฟังพูดเข้าใจเจ๊เป็นคนพูดรู้เรื่อง
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาอย่างนี้ดีไหมคะคุณหมอแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเจ๊ช่วยค่าน้ำร้อนน้ำชา
ไม่เป็นไรค่ะ
เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะ
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊
เดี๋ยวจะแจ้ง
ไปยื่นใบอนุญาตนะคะ
จะบอกนะเจ๊ ขายยาโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยมีโทษจำคุกครับแล้วก็ติดสินบนเจ้าพนักงาน
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีความผิดมากกว่านี้
โอ้ย ไม่ต้องขนาดนั้นแหมขายยาไม่ได้ไปฆ่าคนตายนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะที่เราบันทึกแล้วทำตามหน้าที่อะค่ะ
เจ๊จะไม่เซ็นอะไรนะเอกสารเจ๊ไม่เซ็น นะคะแล้วก็ถ้าจะเอาของอะไรไปเนี่ยเจ๊ก็ไม่ยอมนะเพราะว่าเจ๊ซื้อมาตอนนี้เนี่ย ก็ซื้อเงินเชื่อไอ้ซื้อสดจ่ายไปแล้ว <laughs> จ่ายไปแล้วนะคะเจ๊จะเสียหายเยอะอยู่
ค่ะ
กล่อง
เดี๋ยวเราเอาคุณตำรวจเรามาด้วยนะคะ
อ้าวไหนเงินหายเหรอตายแล้วคุณหมอมากันกี่คนเนี่ยเงินเจ๊หายทำยังไง
ตัวอะไรจริงมันมุก นี้กูไม่เคย
งงไหมเนี่ยงงเนี่ย
เนี่ยมากันหล หลายคนอย่างเงี้ยทรัพย์สินเจ๊เสียหายใครจะรับผิดชอบคะ
มุกนี้งงเลย
เจ๊ไม่ยอมนะ
จริงๆเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบเอ้ยไม่ใช่นอกเครื่องแบบมาด้วยอะค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เราก็เป็นพยานกันตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่รู้ล่ะเจ๊ขอค้นทุกคนเลยได้ไหมเงินหายไปเท่าไหร่ตีน้อย
ได้ค่ะ ค้นเลยค่ะค้นเลยค่ะ
รับผิดชอบยังไงเจ๊ดีเนี่ย
เจ๊อย่าเพิ่งนะคะ
เจ๊ไม่เขียนนะเจ๊ไม่เซ็นอะไรทั้งนั้นนะของเจ๊ก็หายไปแล้วอ่ะ
จะไป present ด้วยเนี่ย มุกเยอะเลย
ยิ่งกว่าข้างล่างอีก
เอางี้นะคะ
เจ๊ไม่ยอมนะเดี๋ยวเรียกพี่ชาติเลยเดี๋ยวเรียกพี่ชาติ
เดี๋ยวเอาทีละประเด็นก่อนนะคะเรื่องเงินหายนี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเจ๊มีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะเดี๋ยวเปิดดูรีก็ดูเลยค่ะรีดูเลยค่ะ
ไม่ยอมนะต้องรับผิดชอบเจ๊ด้วยนะ
ถ้างั้นเปิดกล้องวงจรปิด
เปิดกล้องวงจรปิดดูค่ะว่าใครเป็นคนเอาไปจะได้
เอาลงมาเลยตีใหญ่เอาลงมาเลย
ตีน้อยตีน้อย
ไปเปิดดูส่วนเจ๊นั่งตรงนี้นะครับ
ไปแล้วพี่บีไม่ไหวแล้วน้องอังมาช่วยพี่หน่อย
พี่บีเป็นไรคะใครทำอะไรพี่บีคะ
เจ๊ใหญ่ใหญ่มาก
อยู่ไหนเนี่ยพี่บีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ร้านเจ๊ใหญ่เนี่ยแถวแถวเนี่ยเจริญธานีอ่ะ
ร้านอะไรพี่ร้านอะไร
ร้านเจ๊ใหญ่ไงที่ใหญ่ๆ
อ๋อร้านเจ๊ใหญ่โอเคโอเคเราพี่บีเจออะไรยังไงใจเย็นพอเอิญอังตอนนี้ติด
เจ๊ใหญ่ใจใหญ่เลย
ไม่เป็นไรพี่บีใจเย็นรวบรวมสติแป๊บนึงโอเคโอเคตอนนี้เนี่ยสสจมีเคสคดีด่วนอยู่พี่บีเจออะไรมา มีอะไรคะมีอะไรให้ช่วย
เจอร้านขายยาส่งค่ะโดยยังไม่ได้ขออนุญาตเลยแต่ขายทั้งสเตียรอยด์ทุกอย่างเลยค่ะ
พี่บีได้ตรวจร้านหรือยังคะ ทำบันทึกตรวจนะคะพี่บี
ไม่เดี๋ยวเจ๊จะหาของ
ไม่ยอมคือไม่ยอมเซ็นหรือว่าไม่ยอม
ก็ไม่ยอมให้เราเขียนเลยค่ะ
ไม่ยอมให้เขียนพี่บีได้มีการตรวจเขียนบันทึกคำให้การหรือว่าตรวจร้านมีบันทึกตรวจอะไร
เขาบอกว่าเจ๊ไม่ยอมให้เขียนอย่างเงี้ยค่ะพี่บีไปต่อไม่เป็นเลยค่ะน้องอัง
พี่บีใจเย็นค่ะอย่างนี้เรื่องของยังไงพี่บีพยายามรวบรวมหลักฐานก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้สสจไปที่พื้นที่ไม่ได้ใช่ค่ะแล้วให้ทีมอำเภอเนาะพี่ๆทั้งหมดนะคะ
หมดเวลาแล้วนะคะ
ช่วยกันรวบรวมหลักฐานนะคะบันทึกต่างๆบันทึกตรวจสถานที่บันทึกคำให้การนะคะหรือถ้าเรา
วางปากกานะคะหมดเวลาจากห้องสอบแล้วนะคะออกไปได้นะคะ
ก็อาจจะเป็นเก็บตัวอย่างมาก่อนค่ะพี่บี เนาะ
เจ๊ไม่เซ็นยังไงเจ๊ก็ไม่เซ็นค่ะได้ยินไหมคะ
อ๋อพี่บีคะถ้าในกรณีผู้ประกอบการไม่เซ็นอย่างนี้นะคะพี่บีให้หาพยานรอบข้างนะคะต้องเป็นพยานฝ่ายเขาฝ่ายเรานะคะให้เซ็นแล้วก็ขมวดท้ายเอาไว้ว่าเขาไม่ยินยอมเซ็นนะคะอย่างนั้นก็พอได้อยู่ค่ะแล้วอย่าลืมรูป นะคะรูปตอนเซ็นรูปตอนที่พยานเซ็นหรือว่ารูปตอนที่เข้าตรวจร้านนะคะพยายามเก็บบันทึกไว้ด้วยหลักฐานต่างๆพวกนี้สำคัญในการดำเนินคดีค่ะพี่บี
ไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเขาไม่ยินยอมนะคะแต่ถ้าคุยได้เขายินยอมเซ็นก็
จะคุยยังไงเหรอน้องอัง
ใช้เทคนิคเลยค่ะพี่บี
ชาติอะไรไม่รู้ชาติหน้าหรือ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ชาติเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวชาตินี้เอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองคุยกับเขาดูก่อนกับพี่บีถ้าเกิดเขาไม่ยอมเซ็นจริงๆ
แล้วมาตราไหนน้องอังพี่ลืม
พี่บีคะพี่บีมันจะมีคู่มืออยู่พี่บีเปิดคู่มือหน้าช่วงหน้าท้ายๆค่ะเนาะค่ะประมาณนั้นถ้า ไม่ได้ยังไงพยายามเขียนเป็น wording
แต่ว่าเภสัชเรายังไม่มี
ได้ค่ะ
ที่เหตุการณ์ที่เราเจอนะ
2619 เลยนะครับ
โอเค
มาตราอาจจะยังไม่ต้องระบุก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะการเราซื้อ
โอเคขอบคุณ
นี่เป็นเลข
ไปเรียบร้อยแล้ว
ปลอมอยู่
มาจากร้านเจ๊ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ครับเภสัชผมเพิ่งจบเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
จะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นของจากร้านเจ๊
ใบเสร็จเรามีใบเสร็จค่ะเรามีใบเสร็จค่ะเจ๊แล้วเจ๊ก็ลงลายเซ็นด้วยค่ะเนี่ยค่ะเจ๊เนี่ย
ร้านเขาผิดไหมผิด ยังไงดีครับ
เนี่ยใบประกอบ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลเจ๊ก็มีลายเซ็นเบอร์โทรเจ๊เลยค่ะโทรไปก็ติดเชื่อไหมคะดังเป๊
วิชาชีพ ต้องอยู่ที่ร้านนะครับ
กๆเลย นี่ค่ะนี่ค่ะ
ต้องมีที่ร้าน
ต้องเก็บไว้ที่ร้านเหรอครับเอ๊ะ
ใช่อันนี้บิลของเจ๊
ใช่
ผมกลัวหาย
จริงแล้วคุณหมอเอาอะไรมาตรวจเนี่ยไปยัดข้อหาเจ๊หรือเปล่า
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะเรามีตำรวจคือเราเอาของไปแล้วก็มีตำรวจนั่งดูตลอดเวลาเลยค่ะว่าเราไม่ได้ยัดอะไรเลยค่ะเรามีพยานหลักฐานทุกอย่างเลยค่ะเจ๊ส่วนพรบต่างๆที่ผิดเนี่ยเดี๋ยว
งั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ เขียนคำให้การแบบนี้แหละก็คือเลข
ยังไงเราจะเขียนหลักฐานไว้ก่อนถ้าเจ๊ไม่เซ็นยังไงมันก็
คือเภสัชเองก็ ไม่ยอมแสดงหลักฐานอะไรสักอย่าง
อาจจะเข้าข่ายขัดขืนใช่ไหมคะคุณตำรวจขัดขืนต่อพนักงานหน้าที่นะคะขออนุญาตลงบันทึกข้อมูลทั้งหมด
คุณหมอช่วยช่วยกันหน่อย
เลขนี้ก็ไม่ใช่
ช่วยช่วยที่ไหนช่วยได้ค่ะเจ๊
ช่วยช่วยกันหน่อยไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเจ๊ไม่ได้พาคนตาย
ไม่เป็นไรค่ะอยากช่วยเจ๊มากแต่เจ๊ต้องเซ็นให้น้องก่อนนะคะเจ๊คนสวย
เซ็นเล่าไปทำอะไรไหมคะเจ๊จะมีความผิดอะไรไหมเจ๊ก็ไม่กล้าเซ็นนะเพราะว่าพี่ชาติก็สอนไว้ว่าอย่าไปเซ็นเอกสารซี้ซั้ว
ถ้ายิ่งไม่เซ็นก็ขัดขืนต่อพนักงานหน้าที่อะค่ะเราก็ต้องช่วยๆกันอย่างนี้แหละค่ะเจ๊ ถือว่าขอร้องเถอะค่ะ
เอาเป็นว่าเจ๊รับทราบแต่เจ๊ไม่เซ็นอะไรนะ
ไม่เซ็นไม่เป็นไรค่ะเรามีคน
เจ๊แล้วตีเนี่ย
ค่ะ
เซ็นค่ะ
ไอ้ตีเนี่ยไม่มีอะไรให้ดูสักอย่าง
ก็นี่ไงคะอย่างเงี้ยค่ะ
พบอะไรบ้างนะคะ
รูปใครก็ถ่ายได้
มันหมดเวลาแล้วขอพี่ตั้มค่ะหมดเวลาขอเขียนสั้นๆได้ไหมคะ
ใบประกอบวิชาชีพก็ไม่มีนะครับ
เอ๊ะเจ๊ก็
เลขนี้มันก็ไม่ เลขนี้ถือเป็นเลขปลอมอยู่แล้ว
ติดต่อเข้ามาเขาก็
เจ๊ใหญ่ฟ้องกลับ
ส่งเอกสารให้เจ๊ดูเจ๊ก็ตรวจสอบไม่เป็น
เจ๊จะฟ้องกลับ
ฟ้องกลับ
นะคะตีตกลงเองไม่ได้จบเหรอ
เจ๊ฟ้อง
ผมจบมา จบมา
หมดอายุ
เวลาทำการไม่ได้ทำการมีคนมา
ชื่อยาอะไรคะ
โอ้ยช่วงขายดีนะครับขายแม่ค้าในตลาดครับเนี่ย ครับ
บ้านชักมดลูกนะคะจะกี่รายการคะช่วยเซ็นให้หน่อยค่ะ
อันนี้จะจดไปทำอะไรคะ
ก็ถือว่าเรามาทำตามหน้าที่นะคะ
อ๋อจดบันทึกได้นะคะแต่ว่าเจ๊จะไม่ให้เอาของไปพอดีว่าเจ๊ว่ามันซื้อมาหลายแสนแล้วเจ๊ก็ยังไม่ทันได้ขายของเลย
ไม่เอาไปก็ได้ค่ะ
ถ้าคุณหมอเอาของไปเจ๊เสียหายเยอะนะ
ผมมีรถ รูปรถเล่อะยายคนที่มันบอกว่าเป็นกิ๊กกับผัวเจ๊อะ
ไม่เกี่ยวกับเจ๊ค่ะ
เจ๊จะดูหรือเปล่าลูก
ไม่เกี่ยวกับเจ๊นะคะ
เจ๊อยากดูไหมเดี๋ยวเอาให้ดู
แต่ผัวเจ๊หายไปแล้วนะคะ2 เดือน